เชื่อว่าเราทุกคนเนี่ยย่อมมีวันใดวันหนึ่งที่เกิดเป็นความรู้สึกแย่ๆในชีวิตของตัวเราเอง ทางไหนก็ดูเหมือนจะมืดมนไปหมดเลย เรารู้สึกมองไม่เห็นหนทางที่จะไปต่อกับตรงนี้ เป็นคำถามกับตัวเองว่า เออ ชีวิตเรานี่มันดูแย่ มันดูไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตดี แต่บางทีเราก็หาคำตอบกับตัวเองไม่ค่อยได้เท่าไหร่ หรือว่านี่อาจจะเป็นสัญญาณของการที่ตัวเราเองอาจจะต้องมองหาสเต็ปหนึ่งของชีวิตตัวเองหรือเปล่า แล้วก็
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alljit Podcast วันนี้อยู่กับอีฟ รัชดาภรณ์ศรีวิไล นักจิตวิทยาคลินิกค่ะ เชื่อว่าเราทุกคนเนี่ยย่อมมีวันใดวันหนึ่งที่เกิดเป็นความรู้สึกแย่ๆในชีวิตของตัวเราเอง แต่มันก็คงไม่ได้เกิดขึ้นในทุกๆวันใช่ไหมล่ะคะ แต่เป็นวันที่เราอาจจะมองว่าทางไหนก็ดูเหมือนจะมืดมนไปหมดเลย เรารู้สึกมองไม่เห็นหนทางที่จะไปต่อกับตรงนี้อาจจะเป็นวันที่เรานั่งเหม่อมองฟ้าแล้วเราก็เป็นคำถามกับตัวเองว่า เออ ชีวิตเรานี่มันดูแย่ มันดูไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตดี ถึงแม้ว่าจะมีประโยคแบบนี้ซ้ำๆ แต่บางทีเราก็หาคำตอบกับตัวเองไม่ค่อยได้เท่าไหร่ หรือว่านี่อาจจะเป็นสัญญาณของการที่ตัวเราเองอาจจะต้องมองหาสเต็ปหนึ่งของชีวิตตัวเองหรือเปล่า แล้วก็ยังไม่ได้คำตอบกับตัวเอง มันก็อาจจะยังไม่เป็นไรค่ะคุณผู้ฟังไม่ต้องไปเค้นหรือว่าไปเร่งกับตัวเองให้มันมากนักในการหาคำตอบ บางทีคำถามบางอย่างเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ต้องการคำตอบกับตัวเองมากนัก ปล่อยให้มันเป็นคำถามปลายเปิด แล้วก็ทิ้งมันไว้ตรงนั้นวันหนึ่งที่เราพร้อมที่จะตอบ หรือเราพร้อมที่จะยอมรับในคำตอบ เราก็จะพาตัวเองไปฟังคำตอบนั้นด้วยตัวเราเอง ที่อยากจะบอกก็คือที่จริงแล้วในคำถามเหล่านั้นน่ะมันไม่ได้อยู่ที่คำถามหรือการหาคำตอบแต่ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าความรู้สึกของเราที่มันเกิดขึ้นต่อคำถามตรงนั้น ว่าชีวิตเรานี่มันแย่จังเลย เราจะเอายังไงกับมันดี มันมักจะเกิดเป็นความรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเราเองนี่ไม่เก่งจังเลย รู้สึกเพราะอะไรเราถึงเป็นคนขี้แพ้แบบนี้ หรือกับบางคนเนี่ยรู้สึกว่า เออ หรือจริงๆตัวเราเองเนี่ยเกิดมาเป็นคนขี้แพ้ตั้งแต่ต้นตั้งแต่เกิดมาเป็นคนเลย โห พอฟังแบบนี้แล้วเนี่ยมันรู้สึกเหนื่อย รู้สึกถูกบั่นทอนเหมือนกันนะคะ คุณผู้ฟัง ถ้าเรามีมุมมองแบบนี้ต่อตัวเองในช่วงเวลาหนึ่ง หรือว่าช่วงเวลาที่ค่อนข้างยาวนานในชีวิต หลายคนคงเคยมีช่วงเวลาแบบนี้อยู่แล้วค่ะ ตัวอีฟเองเชื่อว่าไอ้ความรู้สึกขี้แพ้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับใครหลายๆคน หรือแม้กระทั่งตัวอีฟเองบางทีเราก็อาจจะเคยมีความรู้สึกแวบเข้ามาว่าเราดูเป็นคนขี้แพ้จังเลย บางคนอาจจะเรียกตัวเองแบบนั้นชั่วครั้งชั่วคราว เวลาที่เราเจอความล้มเหลว หรือเราทำอะไรแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตซะเลย เราก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเออชีวิตนี้มันดูล้มเหลว เราดูเป็นคนขี้แพ้จังเลย แต่กับใครหลายๆคนเนี่ยมักจะปักธงแล้วก็ติดป้ายกับตัวเองแบบนี้เลยว่าฉันเนี่ยมันคนขี้แพ้ตั้งแต่เกิดมาเลย จนอาจจะเอาคำเนี้ยไปตัดสินกับตัวเองว่าตัวเราเองเนี่ยเป็นคนขี้แพ้แบบนั้นจริงๆ เกิดมากับความพ่ายแพ้ เกิดมากับอะไรที่ไม่เคยเป็นที่หนึ่งเลย และแม้กระทั่งในวันที่ได้เป็นผู้ชนะ ก็จะรู้สึกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เขาได้มาด้วยความสามารถของตัวเอง หรือแม้แต่ความคิดที่ว่าการที่เรามีการปักธงว่าเราเป็นคนขี้แพ้เนี่ย การที่เราจะประสบความสำเร็จในชีวิต มันก็เป็นเรื่องที่ยากตามมาด้วยเช่นเดียวกัน อีฟอยากจะแบ่งปันแบบนี้อะค่ะ คุณผู้ฟังว่าจริงๆคำว่าขี้แพ้เนี่ย มันอาจจะเป็นคำหรือว่าเป็นวลี หรือเป็นคำพูดที่เราใช้กันอย่างติดปาก มันอาจจะเป็นสิ่งที่เราสร้างกันขึ้นมาเอง แล้วมันก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้วันนี้ตัวอีฟเองก็เลยอยากจะมาพูดถึงเรื่องนี้ เผื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังที่กำลังเผชิญกับความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนขี้แพ้ ก่อนอื่นเลยอาจจะต้องทำความเข้าใจคำว่าขี้แพ้ตรงนี้ให้ตรงกันก่อน คำว่าขี้แพ้เนี่ยบางทีมันถูกสรรสร้างได้ด้วยหลากหลายประโยค ถูกเอามาใช้ในหลายๆบริบท รวมไปถึงบางสถานการณ์เนี่ยคำว่าขี้แพ้ก็ถูกดึงมาใช้ได้อย่างไม่เหมาะสมเนาะ เพราะฉะนั้นคำว่าขี้แพ้มันอาจจะหมายถึงคนที่ อยากจะประสบความสำเร็จเหมือนคนอื่น แต่ว่าตัวเขาเองอาจจะทำแบบนั้นไม่ได้ หรือเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาอยากจะทำอะไรสักอย่างนึงแต่มันไปตรงนั้นไม่ได้ มันไม่ มันไม่สำเร็จอย่างที่ใจเขาต้องการได้สักที เขาก็อาจจะรู้สึกว่านี่แหละมันเป็นนิยามของความขี้แพ้ เธอมันแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม คุณผู้ฟังเคยได้ยินคำนี้ใช่ไหมล่ะคะ เราอาจจะอยากไปยืนในจุดเดียวกันกับคนที่ประสบความสำเร็จ แต่ในขณะเดียวกันคนที่มักมีมุมมองกับตัวเองว่าเป็นคนขี้แพ้ กับบางคนอาจจะยังไม่ได้เริ่มลงมือทำด้วยซ้ำ อาจเป็นเพราะว่าเขาอาจจะมีมุมมองต่อตัวเองว่าฉันมันไม่เก่งเลย ฉันมีความสามารถไม่มากพอ หรือแม้กระทั่งเขาอาจจะมองว่าเขาเนี่ยไม่มีความสามารถเท่าคนอื่น เพราะฉะนั้นการลงมือทำเพื่อให้ประสบความสำเร็จเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ยาก เขาก็เลยแปะป้ายตัวเองแบบนี้เลยว่าอ๋อโอเค ฉันเป็นคนขี้แพ้ตั้งแต่ฉันยังไม่เริ่ม ในมุมมองของตัวอีฟเองเนี่ยอีฟมองว่าจริงๆไม่มีใครเกิดมาพร้อมกับคำว่าขี้แพ้ แต่อาจจะเกิดจากการที่เรามีประสบการณ์แย่ๆบางอย่างมาก่อน แล้วมันเข้ามาแล้วมันถูกปลูกฝัง หรือมันเป็นประสบการณ์ด้านลบที่ทำให้เรารู้สึกว่าใช่ฉันมันคนขี้แพ้ อาจจะโดนคนอื่นบอก เคยโดนตำหนิในวันที่เราทำอะไรแล้วมันล้มเหลว ก็จะมีคนสาดคำว่าแบบเอ้ยเธอนี่มันขี้แพ้จริงๆเข้ามา มันก็จะยิ่งไปตอกย้ำให้ความคิดหรือความเชื่อที่เรามีต่อตัวเองเนี่ยชัดเจนมากขึ้นในเรื่องของคำว่าขี้แพ้ แต่อย่างที่อีฟบอกอะค่ะว่าจริงๆแล้วคงไม่มีใครเกิดมาจากคำว่าขี้แพ้ในทุกๆวันที่เราตื่นขึ้นมาในตอนที่เราเกิดมาเป็นเด็กเนี่ยคงไม่มีใครเอาป้ายคำว่าขี้แพ้มาติดให้เราตั้งแต่ต้น แต่มันอาจจะเกิดจากประสบการณ์แย่ๆเหล่านั้นล่ะค่ะ ที่มันหล่อหลอมให้ตัวเราเองเนี่ยมีมุมมองแบบนั้นต่อตัวเอง แล้วก็พยายามติดป้ายประกาศกับตัวเองว่าฉันเป็นคนขี้แพ้มาโดยตลอด ดังนั้นแล้วเนี่ยความคิดที่ว่าตัวเราเองเป็นคนขี้แพ้มันเป็นเรื่องของความเชื่อหรือว่ามันเป็นเรื่องของ mindset ของบุคคลมากกว่าที่ มันไม่ใช่เรื่องธรรมชาติที่เราทุกคนจะมาบอกกับตัวเองว่าเราแบบเป็นคนขี้แพ้ตั้งแต่เกิด อยากให้เข้าใจตรงนี้ร่วมกันใหม่อีกทีหนึ่งเพื่อที่ตัวเราเองเนี่ยจะได้เข้าใจด้วยว่าจริงๆแล้วตัวเราเองหรือเปล่าที่พยายามติดป้ายประกาศกับตัวเองว่าเราเนี่ยเป็นคนขี้แพ้แล้วเราก็พยายามบอกกับตัวเองมาโดยตลอดไม่มีใครที่เกิดมาแล้วเป็นคนขี้แพ้โดยสมบูรณ์แบบหรอกนะคะคุณผู้ฟังทุกคนเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้เพราะเราทุกคนมีศักยภาพในตัวเองที่จะดูแลตัวเองแล้วก็พัฒนาตัวเองให้หนีห่างไกลกับคำว่าขี้แพ้ซึ่งคำถามที่สำคัญเลยที่อีฟรู้สึกว่าอยากจะให้คุณผู้ฟังลองถามแล้วก็ลองทบทวนกับตัวเองก็คือ การที่เรามีความเชื่อ ว่าตัวเราเองเนี่ยเป็นคนขี้แพ้ติดตัวเรามา เรา มีคำถามแบบนี้กับตัวเองแล้วเนี่ย เราอยากจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองไหมเพราะถ้ามองในอีกมุมนึงเนี่ยจริงๆคนที่มีนิสัยขี้แพ้หรือรู้สึกว่าตัวเขาเองมีมุมมองกับตัวเองว่าเป็นคนขี้แพ้บางทีมันก็อาจจะมีข้อดีของมันนะคะคุณผู้ฟังเพราะบางทีถ้าเรามีมุมมองว่าเราเป็นคนขี้แพ้เราไม่อยากทำอะไรเราไม่อยากเริ่มอะไรเลยอย่างเงี้ย มันก็เหมือนเป็นเกราะป้องกันให้ตัวเราเองเนี่ยไม่ต้องเผชิญกับความเครียดความกดดันหรืออะไรที่มันจะต้องเป็นความรับผิดชอบหนักๆอะไรอย่างเงี้ยบางทีพอเรา จะต้องทำอะไรสักอย่างนึงแล้วไอ้คำว่าขี้แพ้มันโผล่ขึ้นมามันก็จะทำให้เราไม่กล้าทำอะไรมันก็จะกระตุ้นให้ตัวเราเองพยายามละทิ้งงานอะไรที่มันยิ่งใหญ่ไป แต่อย่างที่บอกอะค่ะว่าถ้าเรามีป้ายประกาศกับตัวเองหรือมีความเชื่อว่าตัวเราเองเป็นคนขี้แพ้มันก็อาจจะไม่ค่อยเฮลตี้กับตัวเราเท่าไหร่ แต่แบบนั้นแล้วเนี่ยการที่เราเชื่อว่าเราเป็นคนขี้แพ้ บางทีมันก็ต้องแลกมากับอะไรที่มันหนักหนาเหมือนกันนะคะ ทั้งการที่เราเห็นตัวเองว่าเราไม่มีความสุขในชีวิตเลยเพราะเรามีมุมมองต่อโลกที่ค่อนข้างแย่เนาะเราอาจจะเกิดเป็นความรู้สึกไม่พอใจในตัวเองแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคนที่มี mindset หรือมีความคิดว่าเราเป็นคนขี้แพ้ก็มักจะ ไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากจะอยู่ในแบบเดิมๆ safe ๆของตัวเองไปเรื่อยๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นการแลกมาด้วยการที่เราจะต้องเสียโอกาสอะไรหลายๆอย่าง บางทีมันก็จะไม่ค่อยมีกระจิตกระใจในการที่จะทำอะไรต่างๆ เพราะอาจจะไม่คาดหวังกับสิ่งที่ควรจะได้รับในอนาคตตรงนั้น สุดท้ายเลยแล้วก็สำคัญมากๆสำหรับอิมนะ อิมมองว่าการที่เรามีมุมมองว่าตัวเองเป็นคนขี้แพ้เนี่ย มันสัมพันธ์กันมากๆกับการที่เราจะมีสุขภาพจิตที่แย่ลง แย่ลง แย่ลงไปเรื่อยๆ ซึ่งมันก็คงไม่คุ้มค่ากันเลยทีเดียว ถ้าเราจะพยายามติดป้ายประกาศแบบนั้นกับตัวเองตลอดไปว่าเราเนี่ยมันเป็นคนขี้แพ้มาตั้งแต่เกิดเลย แล้วถ้าเกิดเรารู้สึกว่ามันไม่เฮลตี้ แล้วมันก็ไม่คุ้มค่ากับการที่เราจะต้องแลกมากับสุขภาพจิตที่มันแย่ลงเนี่ย เราจะทำยังไงดีเพื่อให้ตัวเราเองมีมุมมองใหม่ๆกับคำว่าขี้แพ้ของตัวเอง แล้วเราจะเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ยังไงบ้าง จริงๆแม้ว่าความคิดที่เรามีต่อตัวเองว่าเราเป็นคนขี้แพ้มันอาจจะเป็นพิษเป็นภัยกับเราเนาะ เพราะว่ามันอาจจะต้องแลกมาด้วยความรู้สึกแย่ๆหรือมุมมองต่างๆที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่เราอาจจะต้องเริ่มต้นกับตัวเองก่อนนะคะว่าถ้าเรามีคำถามแบบนี้กับตัวเองว่าเออพอเราเห็นตัวเองเป็นคนขี้แพ้แล้วเราอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองไหมเชื่อว่าคุณผู้ฟังต้องมีคำตอบในใจแล้วใช่ไหมล่ะคะแต่เชื่อนะคะว่าทุกคนสามารถแก้ไขมันได้อย่างที่บอกไปแล้วอีเลยอยากให้คุณผู้ฟังเนี่ยลองเอาแนวทางในการเปลี่ยนความคิดจากคนที่มีความรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนขี้แพ้ลองมาชนะใจตัวเองดูชนะในที่นี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่เป็นการได้รับชัยชนะที่มันยิ่งใหญ่แต่เชื่อเถอะค่ะว่าการชนะใจตัวเองนี่แหละเป็นอะไรที่มันสำคัญและเราจะได้เลิกเป็นผู้แพ้ในสายตาตัวเองได้บ้างอย่างแรกเลยค่ะคุณผู้ฟังเริ่มจากการที่มองเป้าหมายในการทำสิ่งต่างๆก่อนเราอาจจะต้อง มองแล้วก็มีเป้าหมายในการใช้ชีวิตของตัวเองเพราะบางทีเรามีมุมมองต่อตัวเองว่าเราเป็นคนขี้แพ้มันก็จะคอยบั่นทอนเราไม่อยากให้เราเนี่ยทำอะไรมันก็จะขาดการวางเป้าหมายในการใช้ชีวิตของเราไปด้วย พอเราขาดเป้าหมายแล้วเนี่ยมันก็จะตามมาด้วยการที่ขาดแรงจูงใจในการที่จะเอาตัวเองเนี่ยลงมือไปกระทำบางสิ่งบางอย่าง มันก็จะทำให้กระจิตกระใจของเราไม่อยากจะทำอะไรไม่ตั้งใจจะทำอะไรให้ได้อย่างเต็มที่เต็มศักยภาพที่เรามี ซึ่งสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเป็นอุปสรรคสำคัญมากๆเลยนะคะคุณผู้ฟังที่จะทำให้ตัวเราเองเนี่ยไม่สามารถก้าวหน้าต่อไปได้ดังนั้นการทำสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตหรือการทำงานหรือการเรียนของตัวเราเองเนี่ยเราอาจจะต้องเรียนรู้ในการระบุเป้าหมายระยะสั้นกับตัวเองว่าเราอยากจะเห็นตัวเองเป็นยังไงบ้างเราอยากจะประสบความสำเร็จในระยะยาวในรูปแบบไหนบ้าง เราอาจจะต้องค่อยๆวาง step by step กับตัวเองไปเรื่อยๆ เราจะได้เห็นว่าจริงๆแล้วตัวเราเองเนี่ยไม่ใช่คนขี้แพ้เลย เพราะเรายังสามารถทำตามเป้าหมายได้ทีละขั้นทีละขั้น จนวันหนึ่งเราสามารถประสบความสำเร็จกับมันได้ สิ่งต่อมาเลยเนี่ยหลังจากที่เราได้มีการวางเป้าหมายกับตัวเอง ระบุเป้าหมายที่มันชัดเจนทั้งในระยะสั้นและระยะยาวแล้วเนี่ย ที่บอกว่ามันสำคัญคือถ้าเราวางเป้าหมายแล้ว เราจะต้องลงมือทำในสิ่งที่ตัวเองได้วางแผนไว้ด้วยอย่างที่บอกไปอะค่ะว่าคนที่เขามีมุมมองต่อตัวเองว่าเป็นคนขี้แพ้ มักจะไม่ค่อยพึงพอใจในตัวเองที่มีอยู่ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ค่อนข้างยากที่จะดึงตัวเองออกมาลงมือทำออกมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง มันจึงทำให้อะไรหลายอย่างไม่ค่อยเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ฟังเนี่ยเริ่มวางเป้าหมายกับตัวเอง วางแผนกับตัวเองแล้วก็ลงมือทำค่ะ ดังนั้นถ้าเราไม่ชอบตัวเองที่อยู่ในโหมดนี้ เรารู้สึกไม่ชอบตัวเองที่อยู่ในโหมดของความขี้แพ้ยังไงก็ต้องลองลงมือทำอะไรสักอย่างเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงกับตัวเอง อย่างใช้เวลาในการคิดนานมากๆ แต่เราไม่ลงมือทำเลย แผนการของเราเนี่ยมีแบบขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามที่ค่อนข้างชัดเจน แต่ตราบใดที่ขาดการลงมือกระทำ การเปลี่ยนแปลงก็จะไม่เกิดขึ้น เรายิ่งลงมือเร็วเท่าไหร่เนี่ย เราก็จะยิ่งเห็นผลลัพธ์ของตัวเองเร็วเท่านั้น ก็ยิ่งเปลี่ยนแปลงตัวเองเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งเข้าใกล้กับความสำเร็จที่อยู่ตรงหน้าได้เร็วมากขึ้นด้วย มากไปกว่านั้นเลยเนี่ย ถ้าเราได้ลองลงมือทำแล้ว บางทีเราอาจจะค่อยๆลดความคิดของตัวเราเองว่าเราเนี่ยมันเป็นคนขี้แพ้จริงๆเลย ถ้าเรารู้สึกว่าหลังจากที่ลงมือทำและวางเป้าหมายของตัวเองแล้วมันเหนื่อย กลับมาตั้งสติกับตัวเองแล้วก็รู้เท่าทันความคิดของตัวเองอะค่ะ บางทีเวลาที่เรามีความคิดว่าเราเป็นคนขี้แพ้ เราก็มักจะปล่อยตัวเองไปตามความคิดของตัวเองเรื่อยๆ แล้วยิ่งวันนึงที่เรารู้สึกลงมือทำแล้วเราไม่เห็นผลทันที หรือว่าผลลัพธ์ที่เราวางไว้เนี่ยมันไม่ได้อย่างที่ใจต้องการ บางทีอารมณ์ด้านลบหรือความคิดด้านลบมันก็จะครอบงำเรา เช่นแบบน้อยใจในชีวิตจังเลย พยายามมากเท่าไหร่มันก็ไม่พอ บางคนรู้สึกโกรธตัวเอง ผิดหวังในตัวเองจังเลย สิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะ มันจะมีแต่บั่นทอนให้ตัวเราเองเนี่ยไม่กล้าที่จะลงมือทำ แล้วก็กลับเข้ากล่องของความคิดที่ว่าเรามันเป็นคนขี้แพ้จริงๆเลย สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ คุณผู้ฟัง อย่าใช้เวลาของเราเนี่ยจมอยู่กับปัญหานานเกินไป เพราะยิ่งเราจมอยู่กับปัญหานานเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะยิ่งสะท้อนในเรื่องของความคิดของเรา แล้วมันก็จะเข้าไปตอกย้ำความคิดของเราที่ว่าเรามันเป็นคนขี้แพ้ เวลามีปัญหาหรือมีความยุ่งยากบางอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยสร้างพื้นที่แล้วก็ตีกรอบมัน ว่ามันควรจะจบลงเมื่อไหร่ มันควรจะยิ่งใหญ่ได้แค่ไหนพอถึงขีดกำหนดของมันแล้วเนี่ย เราก็เอามาทบทวนแล้วก็มองหาวิธีการในการจัดการว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ว่าเราควรจะทำอะไรบ้าง เลือกลงมือทำได้เลย เพราะยิ่งเรารอเวลามากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งบั่นทอนจิตใจเรามากเท่านั้น การที่เรามีมุมมองต่อตัวเองในรูปแบบไหนเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อความรู้สึกที่เรามีต่อตัวเองมากไปด้วยเช่นกัน ตัวอีฟเองอยากจะชวนคุณผู้ฟังได้กลับมาทบทวนตัวเอง มองย้อนกลับไปที่ตัวเราเองที่มีความคิดแบบนี้มาโดยตลอด แล้วก็ลองตั้งคำถามกับตัวเองนะคะว่ามันคุ้มค่าไหมถ้าเรายังจะมองตัวเองว่าเป็นคนขี้แพ้แบบนี้ต่อไป แล้วตามมาด้วยความรู้สึกแย่ๆ ความรู้สึกด้านลบต่อตัวเอง มีแต่กัดกินความรู้สึกทำให้เราเนี่ยสุขภาพจิตแย่ลง ถ้าคำตอบคือมันไม่คุ้มค่าเอาซะเลย มีแต่จะทำให้สุขภาพจิตเราแย่ลง แล้วเราจะยิ่งบั่นทอนตัวเองมากๆ และนำไปสู่ภาวะหรือโรคทางจิตเวชได้เนี่ย งั้นเราก็ลองมาลงมือในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อให้ตัวเราเองเนี่ยเป็นตัวเราในเวอร์ชั่นที่มันดีขึ้น สามารถชนะใจตัวเอง แล้วก็มีมุมมองที่ดีต่อตัวเองได้มากยิ่งขึ้น วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่รับฟัง ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android